สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังทำพิซซ่านะคะ เดี๋ยวมาดูส่วน ผสมนะคะ ก็จะมีที่ว่าใช้นะคะ หอมใหญ่นะคะ หั่นไว้ แล้วก็พริก หยวกนะคะ แล้วก็เนื้อไก่ ของโอ๊ตจะเป็นไก่ย่างนะคะ ที่กินไม่หมดเอามาหั่นนะคะ เป็นชิ้นเล็กแบบนี้ แล้วก็จะมีเพปเปอโรนีนะคะ ชีส แล้วก็แผ่นพิซซ่าสำเร็จนะคะ ก่อนที่ว่าจะเตรียมอาหารเตรียมอดได้ warm เตาเอาไว้แล้วนะคะ ที่ 420 นะคะอ๋อลืมนิดนึง นี่ซอสนะคะ วิธีก็ง่ายๆนะคะ ก็เอาซอสใส่ซอสก่อนนะคะ แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วๆแผ่นนะคะ แล้วก็เอาเนื้อไก่ที่หั่นไว้มาโรยนะคะ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าใครอยากใส่อะไรก็ใส่ตอนนี้นะคะ ก็ใส่ได้ ชอบกินหมูก็ใส่หมู แต่ว่าถ้า เนื้อหมูดิบนะคะ หรือว่าเป็นเนื้อกุ้ง ถ้าดิบจะทำให้สุกก่อนนะคะ จะเอาไปผัดในกระทะ หรือจะต้มก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบแล้วก็ ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นหมูสับ แล้วก็โรยด้วยพริกที่หั่นไว้ พริกกับหอมใหญ่นะคะ โรยทับข้างบน ก็โรยผงจะมีเป็น Italian seasoning นะคะกับ ออริกาโนนะคะ ก็โรยไป ให้หอมๆนะคะ จะโรยด้วยเพปเปอโรนีข้างบนนะคะ ก็ใส่ไปให้ทั่วๆเลยนะคะ มิสเตอร์จะชอบกินเพปเปอโรนี และสุดท้ายนะคะก็ตามด้วยชีส แล้วก็เอาเข้าเตาอบได้เลยนะจะอบที่ 15 นาทีนะคะ มิสเตอร์จะชอบกรอบๆก็จะดูก่อนถ้าเกิดว่า 15 นาทียังไม่กรอบก็จะอบต่อก็เซตตั้งเวลาไว้ 15 นาที เท่านี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันตอนสุกแล้ว